ทุกคน พรุ่งนี้ หวยออกปกติเนาะวันพฤหัส ใจอะนะ บอกเลยนะ ชอบศูนย์ ชอบศูนย์ ศูนย์ก็ดังมากชอบศูนย์ ชอบสี่ ชอบห้า น้อยใจแล้วน้อยใจแล้วนะทุกคนค่ะมาขอคั่นโฆษณาแป๊บนึงนะก่อนที่จะแคปเลขความฝันนะคะ เจ๊ขออนุญาตขายของทำมาหากินแป๊บนึงนะนะคะทุกคนค่ะสินค้าของเจ๊นุกนะคะตัวนี้ชื่อว่านีนัสนะคะนีนัสเจ๊ปรับสูตรใหม่นะคะแพ็กเกจใหม่นะคะคุมหิวคูณสองเลยนะคะไม่มีสารอันตรายนะลองไปซื้อดูก่อน นะคะไม่กดประสาทนะคะไม่กดประสาทนะคะ ตอนแรกคือเจ็ดศูนย์ห้า นะ เจ็ดศูนย์ห้าที่เจ๊นุกให้ไปวันแรกนะคะคือเจ็ดศูนย์ห้านะคะ มาอันนี้คือเจ็ดศูนย์ห้านะคะที่เจ๊นุกให้เจ็ดศูนย์ห้าค่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะให้ไปแล้วนะ แล้วใบที่สองคือใบบวงสรวงสามตัวค่ะดู capture นะ capture เจ็ดห้าสองกับสี่ศูนย์ห้าดูดีๆนะ อันนี้คือเจ๊ไปขอบวงสรวงมาเมื่อวานนะเลขเมื่อวาน เจ็ดห้าสองและสี่ศูนย์ห้านะคะงวดนี้เจ๊ขอเน้นเป็นสามตัวเป็นหลัก ขอเน้นเป็นสามตัวเป็นหลักค่ะ นะคะ ดู ดูนะ ดูนะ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  หลายคนอาจจะมองเป็นสี่สองห้าใช่ค่ะ อ่ะดูอันนี้ดูดูนะดูนะคะเจ๊เน้นสามตัวนะ เลขบวงสรวงปู่กับย่าคำชะโนดนะคะเจ็ดห้าสอง สี่ศูนย์ห้านะคะดูนะเดี๋ยวจะบอกว่าบางคนไม่เห็นนะ แล้วก็ใบเลขสองตัวนี่ค่ะ อ่ะ capture ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแค่นี้ อันนี้คือเลขสองตัวเจ๊ก็ซอยซอยออกมาตัดเล่นให้นะคะ ใบน้ำเงิน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะดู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  capture ก่อน capture ก่อน มีแต่เลขสามตัวเป็นหลักนะคะบอกกันนะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลขความฝัน อ่ะมาเดี๋ยวเขียนให้ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยค่ะ เออห้าสี่ศูนย์ออกดาวโจนส์ งวดนี้เจนุกชอบศูนย์กับสี่ จริงๆอันนี้ร่วมกันได้นะ เอามาห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะอ่ะ นะคะเจนุกก็จะอันนี้คือใบน้ำเงินนะคะก็ ตัดเล่นมาให้แล้วมีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งหก หกศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้านะคะก็ เอออันนี้สี่สองห้าเหตุเกิด มาจากนี่ค่ะ เจ๊จริงๆอ่ะจุดได้สี่สอง สี่ห้าสองแต่มองผิดเป็นเจ็ดห้าสองเลยเอามาใส่ใบฝันแทนนะคะ เออหลายคนบอกเจ๊มันคือสี่ห้าสองนะ นะคะแล้วก็สี่ศูนย์ห้าเห็นปะ เออ นะคะเออ เห็นไหม เออก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เออนะคะก็ ที่เจนุให้ก็คือมีเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็เลขทูปก็คือเจเน้นสามตัวถ้าใครชอบสามตัวตามแต่สามตัวมีตัดเล่นก็คือเอาเอาที่ให้เจ็ดห้าศูนย์ ที่ให้อะไรเอามาซอยเอามาซอยให้ในใบน้ำเงินนะคะแค่นั้นจบ ก็ลุ้นเอานะทุกคนไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ถามว่าเจ๊นุ๊ก งวดนี้จะชอบอะไรจะชอบ เลขศูนย์กับเลขสี่ และด้านจุดทูปได้สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้าเออ